สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เอฟ ซี เก่าใหม่ทุกท่านนะคะวันนี้มาตลาดนัดนิดหนึ่งค่ะมาซื้อของด้วยกันจ้า ผักผลไม้ค่ะ ตลาดนัดวันอังคารค่ะวันนี้ค่ะ ถ้าเป็นวันเสาร์เต็มลานใหญ่นี้เลยนะคะวันนี้ครึ่งลานได้ค่ะ ผักผลไม้ปูปลากาไก่ค่ะ ค่ะ มาค่ะมาซื้อผลไม้กันค่ะทุกคนค่ะ ทั้งส้มทั้งผลไม้นะคะ เยอะแยะเลยค่ะ อืม รากัน
Hey, doei hè. Goeie Pasen.
Morgen. Hey jongeman. Dankjewel.